เหล่านี้มาจากน้ำบาดาล
ใช่แล้วครับ น้ำที่เราใช้ดื่มกินภายในโรงเรียนของเรานั้นมาจากน้ำบาดาลครับ
แต่น้ำบาดาลภายในโรงเรียนของเราได้ผ่านการกรองมาอย่างดีจนสามารถดื่มกินได้ ทางโรงเรียนของเราได้มีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำตลอด และได้ใบรับรองเสมอครับ
และอาคารกรองน้ำสำเร็จรูปสำหรับการกรองน้ำบาดาลภายในโรงผลิตน้ำโรงเรียนของเราได้มีการทำความสะอาดตามหลักสุขอนามัย และเครื่องกรองน้ำด้านในมีการใช้ไส้กรองน้ำคุณภาพดี มีการเปลี่ยนไส้กรองเป็นประจำทุกเทอมเพื่อใช้กรองน้ำและผลิตน้ำดื่มให้สะอาดเพื่อให้ใช้บริการภายในโรงเรียนครับ น้ำบาดาลที่ได้มีการขุดเจาะภายในโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้นำมาใช้ดื่มกินภายในโรงเรียนมายาวนานกว่า สิบ ปี และได้มีการพัฒนาโรงเรียนอย่างยั่งยืนจากการบริการน้ำดื่มแบบขวดภายในโรงเรียน มาพัฒนาส่วนต่างๆของโรงเรียนอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ห้องน้ำ และทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดตู้น้ำดื่มไว้ให้แต่ละจุดให้ดื่มฟรี และในงานกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนก็สามารถใช้น้ำบาดาลที่ผ่านการกรองมาอย่างดี จนสามารถดื่มได้ด้วยเช่นกันครับ
จะเห็นได้ว่าการมีน้ำบาดาลไว้ใช้นั้นมีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับทำให้บุคลากรและนักเรียนมีน้ำดื่ม นอกจากนั้นแล้วยังเป็นการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน จากการบริการน้ำดื่มแบบขวดภายในโรงเรียนของเราอีกด้วยครับ